สวัสดีครับผมคุณทอย Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด ID 6 ID กันนะครับของลูกค้านะครับที่ AFK ไว้เมื่อคืนนะครับ 12 ชั่วโมงนะครับ มา ID นี้ก็ เกลือนะครับ โอ้โหเมื่อกี้แม่งอัดแล้วแม่งไม่บันทึกให้นะฮะ โอ้โหแม่งเขาเซ็ง ปิดไปเลยครับ ID นี้ ตอนที่ ID นี้ครับปุ๊บ ตัวรับมา1ครับ ตัวรับมา2ครับ แล้วก็ใช้นี่มา1ใช้นี่มานะครับ โอเคต่อ ID ที่3นะครับID นี้ค่ารัก 9.5 นะครับ 9.5 นะค่ารัก โอ๊ยหายใจไม่ออก เสียงเปลี่ยนเลย ID ที่3นะครับ ค่ารักก็ 9.5 เหมือนกัน นะครับ ID คุณ 1x ปึ๊บว้าว ID เขาแน่นมากเลยตัว ปึ๊บ เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยเหรอ สวยพี่สวย เกลือครับ ปิดไป มาต่อ ID ที่ เท่าไหร่วะ4ครับ โอเค ID นี้ค่ารัก 5.5 นะครับ โอ๊ยหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้วเสียงเปลี่ยนเลยเว้ย อันนี้ค่ารัก 5.5 นะ ผมคิดว่าน่าจะ โอ้ไม่เกินนะครับใช้นี่มา1ตัวรับมา2โอเคครับได้ใช้นี่กับตัวรับมานะอย่างละ1ป๊อก ID นี้ก็ ค่ารัก 5.5 นะครับ ฝากผม AFK ไว้เมื่อคืน ปึ๊บ เอ้ย ตัวใช้นี่มา1ครับ โอ้ย ได้โคตรน้อยอ่ะ เสียใจเสียใจใช้นี่มา1ตัวเอง ปิดไปครับ ID สุดท้าย รัก5นะ ID นี้รักน้อยสุดละ ในของวันนี้ครับ หายใจไม่ออก โอ้ เกลือ นะฮะ ไม่ได้อะไรเลย โอเคสรุป คลิปนี้นะครับเกลือแดกนะฮะ